คุณผู้ชมครับ ผมมีข่าวนี้มาฝาก ผมเรียกว่าเป็นข่าวย้อนแย้ง
อ่ะฮะ ไม่ใช่ย้อนยุคนะย้อนแย้ง
ย้อนแย้งเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นภาพที่หาดูได้ยาก
ค่ะ ค่ะ
แต่เชื่อว่าหลายๆคนไม่อยากดู
หนูว่าต้องเป็นตัวอะไรที่หนูกลัวแน่เลยอ่ะ
มันเป็นภาพของงูฮะ
นั่นไง เตรียมขนลุกเลย
แค่งูเดียวก็ตกใจไม่อยากดูนะ
งูตัวเดียวก็ตกใจแล้ว
มันดันกลายเป็นงูจงอาง ที่เขมือบ เอางูหลาม
อะ
เข้าไปในงูจงอาง
งูกินงู
งูกินงู
เฮ้ย
และที่เราเห็นภาพนี้เพราะว่างูจงอางโดนรถทับ แล้วงูหลามมันปลิ้นออกมา
โอ๊ย
เป็นภาพหาดูยาก
อวสานมื้อเย็นละ
ที่หลายคนไม่อยากดูมันย้อนแย้งจังเลยอ่ะเอาคุณผู้ชม
จบกัน ภาพ เบลอไหมอะ
พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ชมภาพฮะ
เบลอหรือเปล่าเบลอหน่อย โอ๊ย ฮะ
เอายังไงดีคุณผู้ชม นี่ฮะงูหลามทะลุออกมาจากตัวของงูจงอางอันนี้งูหลามนะเนี่ยเห็นไหมแล้วมันทะลุมาประมาณกลางๆตัวของงูจงอางเนี่ยฮะ มันทะลุเพราะว่าเขาบอกว่างูจงอางน่าจะโดนรถทับ แล้วมันคงจะค่อนข้างแรงมันก็เลยปลิ้น ทะลุออกมานะฮะมีคนมาโพสต์ลงใน Facebook นะครับ เขาบอกว่าภาพนี้มันหาดูยากเหลือเกิน แล้วก็ที่เชื่อว่าโดนรถทับเพราะว่ามันมีแผลถลอก อยู่ที่งูจงอาง แน่นอนฮะพอคนเห็นแบบนี้เม้นกันไปเต็มเลย นะครับ ทะเบียนรถอะไร
อืม
<laughs> เขาไม่เห็นที่หลัง เขาจะรู้ไหมทะเบียนรถอะไร เขาไม่เห็นก็เป็นแบบนี้ไปแล้ว
เหมือนเลข7
อ่ะเนี่ยไปกันใหญ่ละเอาละเริ่มละเริ่มละ
เลข4
นะไปอีกแล้ว
งูนี่ต้องอะไรงูถ้าคนอ่ะเห็นไหมถ้าคนตีเลขเป็นงูก็จะเป็น1เลขไงแต่นี่งู2 ตัว
8 อุ้ยแล้วไปจะไปแช่หน้าน้องทำไมอะทีมงานเพิ่งเห็นตกใจขนลุก
ขนลุกอ่ะ
โอ้ย แปลกไหมอ่ะ
แปลกเนาะเนี่ยโลกโซเชียลทำให้เราเห็นอะไรแปลกๆอย่างนี้นะไอ้ของที่ไม่เคยเห็นก็เห็นโอ๊ย
จริงเหรองูจงอางกินงูหลามจริงเหรอ
งูจงอางมันกินงูอยู่แล้วเหรอ
มันกินได้ไหมครับ
อ๋องูจงอางเป็นงูกินงู
อ๋อนี่พี่ทีมงานบอกเรามาอ๋องูจงอางเป็นงูกินงู วาย
อ๋องูจงอางเป็นงูที่คุมประชากรงูด้วยกันถ้างูเยอะไปงูจงอางจะกำจัดออก
อ๋อ เฮ้ย
งูกินงู
ตกใจน่ากลัว
น่ากลัว โอ้ยข่อยสิหัก
อ๋อเขาถึงได้ตัวยาวโอ้
ไปเรื่องต่อไปดีกว่า
เฮ้ย ครับ
คนไม่ชอบงูเวลาเห็นแล้วยิ่งออกอย่างเงี้ยโอ้ย
เว้ย
เอ้ยเอ๋ยอะเอ้ยเอ๋ยอะ
ใช่ใช่
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องใจหายดีกว่าใจหายใจคว่ำต้องระมัดระวังนะเวลาเราจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วบางอุปกรณ์เนี่ยต้องดูด้วยว่ามันเก่าหรือเปล่า
ครับ อืม
มันมีการซ่อมแซมหรือยังไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นเหมือนในคลิปนี้ได้ไปดูค่ะ นี่ค่ะผู้ใช้
อ่า
TikTok รายหนึ่งนะโพสต์คลิปอันนี้เอาไว้
ครับ
เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์ดูจีลูกเอ้ย
ทำไมอ่ะผู้
ไอตัวน้อยเนี่ยอยากไปนั่งตะข่ายไงเจ้าหลานก็พาไปเดี๋ยวดูภาพต่อไปก็แล้วกันกำลังนั่งเล่นกันอยู่ชิวกันอยู่เกิดอะไรขึ้นนั่นไง
เออ ครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตกใจเขาผมนึกว่าเขาจะกระแทกอะไรก่อน นึกว่าจะโยกตัวก่อนก็นั่งธรรมดานะ
ขาดหล่นลงไปเลย
อุ้ย
ดีนะที่ข้างล่างเป็นน้ำนะคุณผู้ชมไม่อยากจะนึกภาพถ้ามันอยู่ในระดับความสูงล่ะ
แต่ก็น่ากลัวเพราะนั่นเด็กตัวนิดเดียว
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ภาพตัดไปนะคุณผู้ชมนะร่วงน้ำทั้งคู่เลยค่ะโชคดี
ฮะ
น้ำไม่ลึกและทั้งคู่ปลอดภัยค่ะแต่ก็อยากมาโพสต์ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์นะให้ทุกคนระวังนะคะจะนั่งอะไรควรเช็คให้ดีว่ามันแข็งแรงปลอดภัยหรือเปล่าแต่มันมองอย่างเงี้ยก็มันดูเหมือนแข็งแรงใครจะไปรู้อะเนาะ
โอ้โห ที่ร้านอะ
อ๋อนี่ไงเนี่ยขึ้นมาได้ละ
ที่อันนี้บ้านเขาหรือเป็นร้านอ๋อบ้านเขาอาจจะขึงไม่แน่น
เป็นบ้าน
แล้วเขาแบบไม่ได้รีเช็ค
ใช่โดนแดดอะบ้านเราแดดแรง
เออ
โดนแดดมีความเปื่อยมีความอะไรเงี้ยแล้วจะคิดดูถ้าในน้ำข้างล่างมันเป็นแบบมีตอไม้มีอะไรอย่างนี้ล่ะ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ต้องคอยเช็คนะอุ้ยถ้าเห็นเลยไม่กล้านั่งเลยตามร้านเดี๋ยวนี้ชอบทำนะเป็นตะข่ายอย่างเงี้ยให้นั่งอ่ะตามริมคาเฟ่ตามทะเลอ่ะแล้วยื่นออกไปน่ะ
ใช่ ที่น่ากลัวกว่านั้นคือถ้าเกิดเผอิญน้องเด็กอ่ะ
โอ้ย แล้วไม่มีใครเห็นนะ
โอ
หล่นไปคน้เดียวนะ
ยลูกเอ้ย
เสียวเลย เชื่อไหมพูดไม่ค่อยกล้านั่งแบบนี้กับพื้นที่มันเป็นกระจกใสๆแล้วมองทะลุไปข้างล่างลึกสูงๆอ่ะ
อ่า
มันรู้ว่ามันแข็งแรงอ่ะ
เออเออ
แต่มันหวิวใจมันหวิวแต่เมื่อก่อนกล้า
เออ
ย้อนไปเมื่อแบบ20
เออ
ปีที่แล้วกล้าตอนเนี้ยไม่กล้า
อ๋อเหรอ
กลัวหนึ่งในล้าน
อ๋ออ๋ออ๋อ
คนเดินกันเป็นล้านไม่เป็นไรจังหวะเราเดินไปโผล่เงี้ย
เราไปคิดอย่างนั้นด้วย
คิดเยอะ พออายุเยอะแล้วคิดเยอะ
อื
แก่ว่างั้นเถอะกลัวตายคุณผู้ชม
ม ของผมก็ไปอย่างเงี้ยอย่างที่ชมพู่บอกแล้วก็เอาจริงก็กลัวเหมือนกันเลยผมไปที่เมืองจีนใช่ไหมแล้วก็มันก็เป็นกระจกอ่ะผมไปถ่ายรายการใน
เป็นไง อืม
YouTube อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบไม่กล้าเดินเนาะ แต่สุดท้ายเดิน
อ่ะพูดทำไมเนี่ย
เพราะว่าจ่ายเงินค่าเข้าไปแล้ว
ต้องเดิน แล้วมันมีแบบนี้อีกนะ เดินเดินไปแล้วมันเป็นเอฟเฟกต์กระจกแตกอะที่เดินไปแล้วทำเป็นเอฟเฟกต์กระจกร้าวแปะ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 แล้วมีเสียงด้วยอะแต่มันไม่ได้ร้าวเป็นเอฟเฟกต์อะโอ๊ยขนลุกอ่ะระมัดระวังกันละกันนะจ๊ะอ่ะตัดข่าวก่อนตัดข่าวเดี๋ยวพักก่อนนะคะพักกันสักครู่หนึ่งกลับมากับสีสันโซเชียลค่ะ
ครับ